หาพื้นที่โดยใช้การนับตารางแล้วเติมคำตอบมีภาพมาให้บอกความยาวด้านยาวด้านละหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งเซนติเมตร โจทย์ถามว่ารูป E มีพื้นที่ประมาณกี่ตารางเซนติเมตร เราจะทำการนับช่อง ที่เต็มหนึ่งตารางก่อนนะคะ นับไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะ เราจะทำการนับช่องที่เกือบจะเต็มนะคะ หรือดูทางด้านบนสิคะ มีไหมที่เต็มอีก ยี่สิบสอง แล้วต่อไป ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ช่องนี้นะคะ ขาดนิดหน่อยเราก็ประมาณเป็นหนึ่งนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณเป็นหนึ่งช่องนะคะ สามสิบสอง แล้วต่อไป นำมารวมกันสองช่องนะคะ สามสิบสาม รวมกันเป็นหนึ่งตาราง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แล้วก็มีทางด้านบนอีกหนึ่งคู่นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบ เราก็จะได้ว่า รูป E มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ สี่สิบ ตารางเซนติเมตร คำตอบอาจจะแตกต่างจากนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับการประมาณค่ะ